สวัสดีค่ะ วันนี้ร้าน BPNP Wooden Toy จะมารีวิวโต๊ะของเล่นนะคะ เป็นโต๊ะรถไฟสีดำ ในเซ็ตก็จะมีอุปกรณ์ตามนี้เลยนะคะ จะมีรถทั้งหมด 7 คันนะคะ ตรงนี้เป็นแบบใช้มือเข็นนะคะ แล้วก็ตัว รถนะคะจะมีแม่เหล็กที่สามารถยึดติดกันได้นะคะ ตรงนี้ บางจุดก็จะเป็น ความสูงนะคะ จะลอดตัวรถไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นการเข็นเล่นตามจินตนาการของน้องๆนะคะ แล้วก็จะมีป้ายต่างๆ 10 ชิ้นนะคะ ตัวคน 9 ชิ้น แล้วก็ป้ายตึกอาคาร 5 ชิ้นนะคะ ต้นไม้ 10 ชิ้นนะคะ ต้นไม้ก็จะมี 2 แบบ แบบนี้เป็น 4 แล้วก็แบบนี้ 6 นะคะ นี่ก็จะเป็นแท่งเดี่ยวๆ ส่วนอันนี้ตัวฐานต้นไม้จะเป็นพลาสติกนะคะ ด้านบนจะเป็นงานไม้ ประกอบไม่ยากนะคะ ตรงนี้จะมีคู่มือการประกอบให้ แล้วก็ในเซตจะเป็นไม้อัดนะคะ นี่ภาพรวมของ ตัวโต๊ะนะคะ จะเป็นสีดำล้วนนะคะ การจัดวางต่างๆ ก็สามารถจัดเรียงได้ตามจินตนาการของน้องๆเลยนะคะ ก็จะเป็นภาพรวมทั้งหมดของตัวโต๊ะรถไฟประมาณนี้นะคะ อุปกรณ์ในเซ็ต ตัวรถขนาดก็จะไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ละชิ้นก็จะมีขนาดแตกต่างกันออกไปนะคะ ก็จะมีบางคันที่สามารถเปิดฝาได้แบบนี้ด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ